หัวแต้วขึ้น
ฟังพุ่นก็มีเห็นเขาเจ้าได้แต่ว่าน้องจังไงอยู่ดอก
บ่ ปลาอื่นมีบ่ครับปลาอื่นมีบ่
นะครับปลาบึก 15 โลนะครับ
ปลาตะเพียนปลาหยังก็มีอยู่บ่
ยังปลาจีนปลากระโห้นะครับ
โหกะโหก็มี สวัสดีครับผมนะครับพอกันอยู่นี่นะครับเนาะ บ้านโพนแพงนะครับเนาะ โพนแพงอำเภอวานรนิวาสนะครับเนาะ <laughs> เป็นบรรยากาศนะครับ เจ้าว่างบ่ครับนี่ ตัวที่ไหนนี่ขึ้นเอาขึ้นมาอะไรอยู่ หัวแต้วขึ้น
ฟังพุ่นก็มีเห็นเขาเจ้าได้แต่ว่าน้องจังไงอยู่ดอก
บ่ เนี่ยนะครับเนาะ ปลาบึกนะครับเนาะนี่เนาะแม่นบ่ ปลาบึก
ทำไปนอนเทียบ ทำไปนอนเทียบด้วย นอนลงแค่ มันทอกันบ่
ครับปลาบึก แต่ว่าเพิ่งขึ้นนะครับเนาะอาจจะเป็นน้ำลึกบนจังไดบ่ฮู้นะ30 นาทีนะครับเพิ่งขึ้นมานะมั้งครับในตัว2ตัวนะครับมันว่านะครับเนาะ หายังเก่งอยู่ กับบรรยากาศนะครับเนาะ
มีปลาบึกปลาจีนปลานวลจันทร์ขึ้นแล้วนะครับนี่อยู่หน้ากองด้วยกันนี่จักโล
ฮะ เขาเอาขึ้นอยู่นี่บ่
20 โล <laughs> เอาคุณครับทางเกาะกลางอีกปลากระโห้ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ10 โลนะครับ กระโห้ปลาจีนนะครับ ไม่ต่ำกว่า เอาเข้ากระยังมาได้นะครับได้เอาเสื้อผูกหางนะครับ
โอ้เลยนะครับตัวหนึ่งนะครับเนาะ มารับรางวัลครับ
แจ้งมาด้วยนะครับตรงไหนเอาปลาใหญ่ขึ้นนะครับแจ้งเข้ามานะครับที่กองหน่วยการนะครับ
โอ้นะครับเนาะ
ปลาธรรมชาติปลาตองกายปลาข้าวนะครับ
สองตัวนะครับนะที่เห็นนะครับเนาะแต่ว่ามันอาจจะอยู่ฝั่งอื่นเพราะว่าน้องมันกว้างนะครับผม น้องมันกว้างนะครับเนาะ
อ้าวแจ้งไปน้ำผูรับซื้อปลานะครับ ปลาหยัง จังโลจังโล
ห ลายบ่ป่าขึ้นป่ะมันเป็นห่างๆบ่คือยังไงป่ะ
ว้าวนะครับ
ป่าใหญ่มีแต่ว่าสิห่างนะครับเนาะ
คนซื้อปลานะครับมาที่กองอำนวยการด่วนนะครับ
เพราะว่าหนองมันกว้างป่าน่าจะที่กว่านี้นะผมว่านะ
มีปลาบึก15 โล
เพราะว่าสะดุ้งเพิ่นก็บ่ค่อยโดนไหม
นะครับ อันนี้เพิ่งขึ้นมาแล้วนะครับต้องการขายปลาบึก พ่อค้าแม่ขายเด้อมาเบิ่งเอาเด้อ ว่า15 โลตัวนี้นะครับพวกเรามาแล้วนี่นะครับ เอามาจากทางเกาะกลางนะครับ อ้าวแจ้งไปทางพ่อค้านะครับต้องการ ซื้อปลานะครับเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอามาจากเกาะกลางหุ่นนะครับปลาบึก 15 โลนะครับ
ปลาอื่นมีบ่ครับปลาอื่นมีบ่ ป ลาตะเพียนปลาหยังกับมีอยู่บ่
ยังปลาจีนปลากระโห้นะครับเอา
โหกะโหกะมี
มีใครต้องการจำหน่าย
โอ้นะครับ
มีใครต้องการซื้อนะครับมาที่กองอำนวยการนะครับในช่วงนี้ เพิ่นมาแจ้งมาแล้วนะครับเพิ่นได้ปลาบึกมา15 กิโลนะครับ ต้องการขาย พ่อค้าแม่ค้านะครับสนใจนะครับ มาที่กองอำนวยการนะครับ
โอ้ยปลาอยู่ทักกลาง
อยู่น้ำกันแม่น้องเขานะครับ มีให้เห็นแล้วนะครับ ตัวใหญ่สุดเพิ่นว่าอยู่นี่ประมาณ50 โลนะครับ
ปลา
จากเพิ่นเอาเครื่องซูน่ามาจับนะครับ
ตาต่ำนะครับเนาะ
ไอ้
คันปลาจีนมันมีหันมันดองแล้วคนซ้ำนี่หัน
มันแห้งเต้นดีเนาะปลาจีนเนาะ
แมน ว่าแต่คนซูนน้ำมันก็เต้นแล้ว
ถืออีหยัง จอแจเนี่ยเต้นดงเต้นดงแล้ว
มันเป็นเอ็นตื้นตัวปลานี่
เห็นขึ้น
ปลาจีนมันเส้นตื้นจนเห็นคนดองโซ่โลด
กระโหโดดออก บ่ได้จ้ะ
อะไรก็
อันนี้มันลามไว้อยู่หั่นนี่
ใช่ละโอ้นี่บ่โว้ปลาหลายตัวอยู่สินี่ โอ้นะครับเนาะ มาบ่ท่านตอนเพิ่นคุ้มเอา นี่ครับเนาะอีกตัวหนึ่ง แมนแมนครับแมน ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ นั่นนะครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นะครับเนาะ นะครับปลาตองปลาตองนะครับเนาะโอ้ยปลาตองหน่อย ตัวละโลนนะครับเนาะ